ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ วันนี้เรามาเล่น Skull Merchant patch ใหม่ล่าสุดที่เขาปรับตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สาเหตุที่เขาปรับก็คือตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่เฝ้าเครื่องปั่นไฟโหดมาก บางเกมเล่นแบบชั่วโมงครึ่งเป็นชั่วโมงก็ยังไม่จบเลย เขาก็เลยปรับลดความสามารถให้มันเฝ้าเครื่องปั่นไฟให้อ่อนกว่าเดิม แต่ว่าเพิ่มความสามารถในการไล่ล่าผู้รอดชีวิตให้ดีกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็วิธีการเล่นมัน ค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปอธิบายในเกม แต่ตอนนี้เรามาดู perk กับ add-on ที่เราจะใช้ในวันนี้กันก่อนดีกว่า ก็อันแรกนะครับ เมื่อผู้รอดชีวิตโดนกับดักของเรา แล้วเขาจะติดสถานะเอ่อ ฮิวช้านะครับ แล้วก็เลือดไหลออกเยอะด้วย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลด cooldown ในการใช้ skill ทำให้เรากดปล่อยโดรนได้ไวกว่าเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปล่อยโดรนรัวๆเลย อันต่อไป perk นะครับ perk โจอันนี้เป็น perk ที่ฆาตกรตอนนี้ฮิตมาก ใครที่ จะกลับมาเล่น Dead by ในช่วง patch นี้แล้วแบบไม่รู้ว่าจะใช้ perk อะไรดี perk โจเนี่ยครับ เมื่อตีคนล้มภายในระยะ สามสิบสอง เมตร ก็เครื่องปั่นไฟระเบิดเนาะ อันต่อไปก็จะเป็นแขวนเสาขาวของตัวอีกานะครับ แขวนแล้วเครื่องระเบิด แล้วก็อันนี้ล็อกเครื่อง แล้วอันสุดท้ายเป็น Thanatophobia เป็น perk ที่ เป็น perk ใหม่สำหรับ Skull Merchant นะครับ เพราะว่าความสามารถ Skull Merchant เปลี่ยนไป perk Thanatophobia เนี่ย มันจะมีผลกับตัวนี้มากๆเลยนะครับ คล้ายๆกับพวกตัวอ้วก พวก Legion เลย ก็ perk จะมีทั้งหมดประมาณนี้ เดี๋ยวความสามารถที่เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวไปอธิบายในเกมกัน มาครับ ดันแลมกินเลน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมว่าด่านนี้จูง่าย แต่เราจะเล่นแบบคุมโซนเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวละครคุมโซนเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าไล่ง่ายกว่าเดิม วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีข้างบนด้วย เราจะเฝ้าแค่ประมาณตรงบ้านใหญ่นี้เนาะ กับดักก็เหมือนเดิมครับ โดรนเราอะวางไว้ตรงเครื่องปั่นไฟ แล้วก็วางไว้ตรงจุดจุก แต่แผ่นใหม่มาเนี่ย จะเน้นวางตรงจุดจุกจะดีกว่า อันนี้วิ่งมาโดน วิ่งมาโดนแถบแล้วเราก็จะเดินไวด้วยนะ โดรนเราอะ วางเพิ่มครับ ห้ามวนเหมือนเดิม โอเค ถ้ามันโดนเนี่ย โดนแสงเราครบสี่รอบสามรอบเนี่ย มันจะเจ็บเลย เจ็บละ เจ็บละ เห็นปะ มันเลยเหมาะกับ Thanatophobia ไง แก้หรอ มันพังโดรนเรา ขอหนึ่งทีเอาทานาก่อน โอเค เจ็บสองแล้วเจ็บสองแล้วเดี๋ยวเราไปแขวน เรียกกลับครับโดนทำลายแล้วก็เรียกกลับ คือถ้าเป็นแพทก่อนอ่ะโดนมันจะแบบสแกน พอสแกนครบแล้วจะตีทีเดียวล้มใช่ไหมครับแต่อันใหม่อ่ะมันจะสแกนแล้วถ้าคนวิ่งไปโดนย้ำๆอ่ะ อันเนี้ยมันจะเจ็บเลย มันดีกับ perk ทานานะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องวางโดรนเพิ่ม มีเสียงว่ะ ตรงนี้ครับวางไว้กันจูก่อน ปั่นไว้เล็กน้อย ลงไปช่วยยัง โอ้โหแล้วคนที่เจ็บมาช่วยด้วยไงประเด็น ไอ้หมวยมาบังผมก็ตีก่อน ติด Borrowed Time ไป เฮ้ยไอ้นี่เชิงตึง ไอ้นี่มองหลังโหด มองหลังโหด ยึกยักก่อน โอเคมีคนวิ่งใส่โดนครับเราวิ่งไวแล้วตอนนี้เอาเลย อืมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนะครับถ้ามีคนวิ่งไป วิ่งไปโดนกับดักอ่ะผมเรียกว่ากับดักแล้วกันวิ่งไปโดนกับดักเราอ่ะ แล้วมันติด มันติดเครื่องติดตามไว้ที่แขนตอนนั้นอ่ะเราจะวิ่งไวครับ เมื่อกี้ผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งไล่เลยนะ เวลามีคนวิ่งมาโดนสแกนครั้งแรกมันจะติดกับดักไว้ที่แขนนะครับ ทำให้เราวิ่งไวด้วยเนี่ยความสามารถของมัน ปรับมาใหม่เน้นไล่ล่าแต่มันก็เฝ้าเฝ้าเครื่องได้อยู่ อาจจะไม่โหดเหมือนเมื่อก่อน โอเคไม่สนไม่สนตรงนั้น ผมเอาแค่ฝั่งบ้านใหญ่ก็พอ ผมยังไม่ได้วางกับดักของผมอีกสามอันเลย วางไว้กันจุก หลังบ้านครับจุกเด็กกระโดดมาก็เจ็บ ข้างหน้าผมก็วางเอาไว้ตอนนี้ มีคนวิ่งมาสองคน เอาเดไว้ก่อน โอเค พับไม้ฟรี เอ้า แลกเฟสไปเลยอันนี้รักเพื่อน โอเคมีคนวิ่งไปติดกับดักแล้ว เห็นปะเรากด control เราจะดูเลยว่าเขาอยู่ตรงไหน เฮ้ยโอ้โหอันนี้ชอบทำลาย ทำลายทรัพย์สินของผม ผมก็ตั้งใหม่ครับ ชิวๆ อันนี้มือบอลโอเคมีคนวิ่งไปโดนอีกแล้ว มันวิ่งฝ่าทะลุตรงนี้มา เอ้ามันไม่ดึงผมแขวนเสานี้ก็ได้ วิ่งไปข้างหลังโอเคเจ็บแล้วเห็นปะเจ็บ ติดสถานะห้ามฮิวด้วยเวลาโดน สแกนครบเอ้ยใครพังอันนี้อีกแล้ววะ ผมเพิ่งจะใส่ใหม่ไม่ใช่หรอ นี่ครับจุดวน ที่ผมวางตรงนี้เพราะว่ามันมีแผ่นไม้เห็นปะ จุดวนยาวเราไม่ให้เขาวน วางไว้ตามจุดจุกเนี่ย ผมบอกเลยว่าเด็ด อันนี้ทำกิจกรรมนะครับเดินไวอ่า เอาเดไว้ก่อนละกันผมจะเอาทานาโทโฟเบียสี่คนจะได้ปั่นไฟช้าๆ เรียบร้อยครับ บาดเจ็บหมดอย่างนี้ ฮานาใช้ได้ผล โอเคไอแว่นวิ่งไปโดนกับดักเรา แต่ไม่ได้สนใจนะครับ เราเน้นแบบโซนๆเหมือนเดิม จะวนเหรอผมวาง ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บแล้วเราก็วางกับดักเอาไว้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้ามันสแกนแล้วมันจะเดินช้า โอเคเรียบร้อย ทำลายมาแล้วเก็บโดนเราเลยเก็บกับดักเราเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วตรงนี้ เสาขาว เหลือคนสุดท้ายเนี่ยเสาขาว โอเคเสาขาวตอนนี้ใช้ครบละ เก็บกลับมาก่อนตรงนั้นมันไม่มีที่จูก วางไว้ตรงเครื่องเหมือนเดิม มีคนปั่นข้างบนหรือเปล่า ไม่มีวะ ผมคุมดีมากตอนเนี้ย อาจจะปั่นอยู่บ้านนั้น ไม่มีคนมาเอ้ยนี่ไง ผมจะไม่ไล่นะถ้ามันไกลเกิน เล่นคุมโซนของเราดีกว่า มีคนไปติดกับดักครับ ไอแว่นโดนแน่ไอแว่นวิ่งไอแว่นวิ่งไวมากเลยว่ะ ที่ผมเป็นตัวละครเดินไวเนี่ยตามไม่ค่อยทันเลยว่ะ ใช้ perk สามเปอร์เซ็นต์ สวย คอเด็ดไปอะไรอ่ะ โดนกับดักผมสแกนเหรอ <laughs> ติดแผลลึก ปั่นไฟยากนะถ้าผมวางไว้ตรงเครื่องปั่นไฟอ่ะมันต้องแก้ก่อน เมื่อกี้ไปไหนละขวามือแต่มันอยู่นอกอยู่นอกระยะที่เราจะเฝ้านะครับ โอเค ยังได้อยู่ แถบนี้เราคุม ไม่จำเป็นต้องซ้ำ เอ้า นี่แหละครับ วิ่งผ่าน ถ้าวิ่งผ่านซ้ำๆเยอะๆ มันก็จะเดินช้า มันจะแจ้งเตือนด้วย แล้วผมฟาดเลยไหม อยู่ไหน ฟาดเลย เอ้าโห หันกลับมากดตายยาก อันนี้สเต็ปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะมีตายยากนะเนี่ย ไม่เป็นไร ได้แต้มเพิ่ม ตีหลายรอบ เครื่องปั่นไฟระเบิดสวย เปิดข้างล่างครับ เปิดโจ คุมแมปดี ไม่มีเสาขาว เสาขาวไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ใช้หมดละ ติดแทนโทโฟเบียเยอะอยู่ เอ้า เตะฟักทอง เตะฟักทองให้ผมเห็นได้ยังไง เหลือสามเครื่อง เหลือสามเครื่องที่ผมไม่ได้รู้สึกแบบเกรงกลัวผมชิลมากตอนนี้ เพราะเครื่องปั่นไฟที่เขาปั่นไปคือผมไม่ได้แคร์อยู่แล้ว ผมจะคุมแค่ฝั่งนี้ เสียงแบบนี้แสดงว่ามีคนโดนติดกับดักใส่นะครับนี่ แล้วเราก็จะเดินไวด้วย ต้องฟังเสียงให้ดีถ้ามันมีเสียงตืดๆขึ้นมาอย่างเงี้ย คือ มีคนโดนสแกนแล้วเราก็เดินไว มันทำลายหมดเลยเหรอ ผมตั้งใหม่ได้ ชิวๆ ผมตั้งใหม่ได้ชิวๆ จะจุกตรงนี้มันจุกได้ไหมก่อน จุกได้ไม่นานหรอก อืม โอ้ย โอ้โห มี perk iPhone แล้วผมเดินไวอยู่นะตอนเนี้ย โดนสแกนครับ เนี่ย เดินช้าละ โดนสแกนบ่อยๆ เห็นไหมโดนสแกนซ้ำๆ เจ็บอยู่ โดนสแกนซ้ำๆ นี่ เดินช้าเลยวนไม่ได้ วิธีจิวก็คือ ห้ามวนที่เดิม เก็บครับ ตอนนี้ไม้ไม่มีแล้ว เฮ้ย โมลีได้นี่หว่า ถ้าตรงไหนไม้ใช้ไปแล้วเราก็ไม่ต้องวางกับดัก มีประโยชน์ เดินไล่ได้เลย skin นี้โคตรสวยอะ สีผม หน้ากาก ชุด คือสีมันเข้ากันด้วยอะ หน้ากากโอนิ หน้ากากโอนิมีเขา มีรอยเท้านะตรงนี้ วางไว้ก่อน อ่า ไม่เห็นหรอ หนึ่งทีฟรีๆเลยอย่างนี้ วิ่งติดด้วย เอ้า โดนสแกนซ้ำ โดนสแกนซ้ำงี้ผมวิ่งไวนะ โมลิโมลิ เมื่อกี้ที่เขายืนอยู่นานเพราะว่า หลังจากที่เราปล่อยกับดักไปอ่ะ เราจะติดสถานะสถานะแบบไม่มีเสียงหัวใจด้วยนะครับ พอปล่อยโดนปุ๊บไม่มีเสียงหัวใจประมาณสิบวิหรือเจ็ดวิอะไรประมาณนี้แหละ เป็นตัว stealth อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน โอ้โหนี่กดตายยากคมๆอีกแล้วคอเด็ด ยื้อเวลาได้แป๊บเดียวเท่านั้น เฮ้ย หาคนสุดท้ายก่อน ผมเห็นรอยเท้าป่ะวะ เนี่ยอยู่บ้านเนี้ย ไอ้ใครเดาไว้ มันทำลายโดรนผม แถวนี้แหละ เปิดตู้ดีกว่า ผมว่ามันไม่ได้ออกไปไหนนะ ยังอยู่บริเวณนี้แหละ ไม่งั้นผมเห็นรอยเท้าข้างนอกแล้ว เนียนหลบตู้ที่ไหนสักตู้นี่แหละ แล้วในบ้านตู้โคตรเยอะ หรือว่าจะอยู่หลังบ้านวะ เดี๋ยววางโดรนเพิ่มดีกว่า ผมไม่ให้ออกจากบ้านนี้ อ่า เรียบร้อย ไอ้นี่มันชื่อหำสเลเยอร์ คนไทยแน่นอน โมลีครบสี่คนว่ะทุกคน โอ้โห อาวุธเราสวยงามซะด้วย อาวุธนี้เป็นอาวุธจากฮาโลวีนนะครับ Haunted by Daylight นะ เป็นกิจกรรม ผมได้ skin นี้มา สวยอ่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาคอเด็ดแล้วก็จัดการเหมือนเดิม ทำไมไม่ออกเกม โดนมูลีแล้วยังอยู่ในเกมหมายความว่ายังอยู่ รอเพื่อนเหรอ ตรงไหนที่มี เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ไม่คานหนีด้วยนะ ซื้อชุดมาใหม่น่ารักเชียร์ ตรงกลางครับ ตรงกลาง ตัวละครที่สวยที่สุดในเกมตอนนี้สำหรับ killer Skull Merchant ซึบ ติดเซ็นเซอร์อีกละ โอเค เก็บสี่แต้มก็น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็นี่แหละ patch ใหม่ของ Skull Merchant มันจะทำให้คนเจ็บได้ง่ายกว่าเดิม เน้นไล่ล่ามากกว่าเดิม เป้าอาจจะไม่โหดเท่า patch ก่อนแล้ว แต่ผม enjoy กับ patch ใหม่มากกว่านะครับ เพราะว่าเวลาไล่แล้วมันรู้สึกแบบ มันทำให้คนเดินช้าได้โดยที่ไม่ต้องใส่ add-on มันทำให้คนเจ็บได้โดยที่เราไม่ต้องตี combo กับ Thanatophobia ได้ก็โอเค เยี่ยมเลยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วจะมาเล่นตัวละครตัวไหนต่อไปฝากกดติดตามไว้ บ๊ายบาย